แพทย์แผนไทยที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้นะครับส่วนหนึ่งมาจากประวัติศาสตร์ที่นี่วังน้ำเขียวฟาร์มนะครับมีความน่าสนใจอย่างไรผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันครับ หากจะกล่าวได้ว่าที่นี่เป็นอีกพิพิธภัณฑ์เครื่องบดยาโบราณหนึ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรื่องราวพัฒนาการของเครื่องบดยาจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบันที่หาชมได้ยาก
มันจะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ออกมาจัดเตรียมนะครับก็คือจะยังอยู่ที่ผมมีห้องเก็บไว้อยู่นั่นก็เกือบเกือบเต็มห้อง ถ้าเดี๋ยวจะค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆเขียนเรื่องราวสตอรี่ ที่มาประวัติของแท่นหินบดยารางโกลงยาอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับว่ามันมีที่มาที่ไปกันยังไงแล้วคนโบราณเนี่ย เขาทำกันยังไงอะไรประมาณนี้ครับผมก็คืออยากจะให้คนรุ่นหลัง เขาได้ดูได้ศึกษานะครับแล้วก็ รุ่นปู่รุ่นย่าเราเนี่ยเขาทำยากันยังไงนะครับเพราะพอสมัยใหม่ก็คือมันจะเป็นเม็ดเป็นแคปซูลกันหมดละ นะครับผม ก็คือครับก็คืออยากจะให้ช่วยๆกันว่าสืบทอดถ้าไม่มีใครสืบทอดเนี่ยผมว่าในอนาคตสูญพันธุ์
นอกจากเครื่องบดยาแล้ววังน้ำเขียวฟาร์มยังเป็นแหล่งรวบรวมใบลานจดบันทึกยาสมุนไพรโบราณที่หาชมได้ยากอีกอย่างหนึ่งอายุนับหลายร้อยปีหลายเล่มด้วยกันนะครับที่พร้อมจะออกเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปที่สนใจที่จะเข้าชมศึกษากันครับ
นับวันมันจะสูญหายไปเรื่อยๆก็เลยเก็บสะสมนะครับเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเขาได้ดูได้ศึกษานะครับครับผมรวมทั้งพวก ตำรับตำรายาโบราณทั้งใบลานใบข่อย ทั้งกระดาษสาทั้งเป็นสมุดนะครับ จากภูมิปัญญาหมอชาวบ้านพื้นบ้านพื้นถิ่นทั้งพระที่เป็นหมอยาอะไรพวกนี้ด้วยครับครับผม
ใบลานที่ตอนนี้สะสมไว้มีทั้งหมดประมาณกี่ฉบับนะ
ทั้งใบลานใบข่อยกระดาษสาสมุดจดน่าจะ200กว่าเล่ม ครับผม
บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำยา
ใช่ครับจะมีเรื่องของการเกล็ดเลือดเรื่องของจุดต่างๆในร่างกายเรื่องของสูตรยารักษานะครับแล้วก็สมุนไพรต่างๆพวกนี้ครับอาจารย์
หากใครที่สนใจสามารถเดินทางมาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ที่วังน้ำเขียวฟาร์มอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาได้ทุกวันนะครับรอการต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ